ดีใจมันมาเจอ Mr.Dorazaza นะฮะกับ โปรแกรม play claw 5 นะฮะ จะอธิบายยังไงดีคือผมจะมาสอนว่า play claw 5 เนี่ยมันมีฟีเจอร์อะไรมั่งทำไมมันถึงมีคนใช้ในระดับหนึ่งเลยอะไรอย่างนี้ ก็ ครับ ก็ หน้าต่างมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เล็กๆแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะ เรียบหรูอะฮะเพื่อไม่ให้ตัว โปรแกรมที่อัดนะฮะมันกระตุกจนเกินไปไม่ให้แบบ ไม่ใช่แบบเหมือน Action นะฮะที่ทำให้ feature มันมีเอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะทำให้มัน เวลาถ่ายบางครั้งมันไป เอาส่วนที่ประมวลผลนะไปประมวลผลในส่วนของโปรแกรมฮะ ยาเมเตกุดาไซ แล้วก็ นี่ฮะส่วนตัวด้านในฮะจะมีให้ตั้งค่าเวลา ถ่าย video ฮะอย่างเช่น นี่ฮะอันนี้จะเป็นถ่ายเกมถ่ายเดสก์ท็อปแล้วก็อันนี้จะ คือถ่ายอะไรก็ถ่าย <laughs> ส่วนอันนี้ฮะเป็นไฟล์ที่ เราจะเลือกใช้ฮะ เอ้ย ใช่เปล่าวะ เออใช่เป็นไฟล์ที่เราจะให้มัน render ออกมา มี setup ด้วย แล้วก็ส่งกันมาจังเลย อันนี้ก็คือเป็นระดับ ความคมชัดนะฮะของ video อันนี้ก็คือ ทำให้สีครบถ้วนสมบูรณ์นะถ้าไม่ติ๊กมันอาจจะสีไม่ครบอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยติ๊กออก อันนี้ไม่รู้อะอันนี้ไม่เข้าใจเลยอันนี้ useful color range ก็สีนั่นแหละ ทำสีให้ครบ อันนี้ก็สามารถตั้งได้ว่าจะให้ video เนี่ยขนาดมันเท่าไหร่ฮะ สมมุติว่าผมถ่าย กดไม่ติดวะ ผมถ่าย Recettear นะซึ่ง Recettear เนี่ย resolution ของหน้าจอมันนะมันไม่ใช่ 1280 x 720นะฮะมันจะเป็น แบบหน้าจอแบบเก่าฮะเพราะมันเป็นเกมที่ port มาจาก PlayStation นะ มันก็เลย resolution จะไม่ตรงฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าอัดคลิปแบบนั้นนะฮะ มันจะยืด video ฮะทำให้ตัว video เนี่ยมันดูทุเรศ <laughs> ผมก็เลยไม่ปรับให้มันเป็นค่าเริ่มต้นของมันนี่แหละ อันนี้เป็น frame rate ฮะ บางคนอาจจะ ถามว่า frame rate คืออะไรฮะ ถ้าไปดูคลิปตัดต่อผมอาจจะรู้นะฮะ แต่ อธิบายเหอะ <laughs> frame rate นะฮะ หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า FPS นะฮะ ก็คือ FPS เนี่ยย่อมาจาก frame per second นะฮะ ก็คือ พูด เป็นภาษาไทยเลยนะฮะ เฟรมต่อวินาทีฮะ ก็คือต่อ 1 วิเนี่ย มีทั้งหมดกี่ภาพ สมมติผมเลือก 120 ใช่ไหมใน 1 วิเนี่ย จะมีทั้งหมด 120 ภาพเรียงต่อกัน ซึ่งจะทำให้มัน ดูสวยมาก เอ้ย มันจะทำให้ดูลื่นตาฮะ แล้ว frame rate กับ frame per second นี่ต่างกันยังไง ก็แทบไม่ต่างกันนะ ความหมายเชิงเดียวกันนะ แต่ เกี่ยวกับการนำไปใช้อย่างเช่นแบบ เขาเรียกว่าไงวะ เป็นคำคุณศัพท์กับอะไรเงี้ย ซึ่งอย่าอธิบายเลย ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า frame rate กับ frame per second อันไหนมันเป็นคำอะไรกันบ้าง แต่ frame rate เนี่ย rate ก็คือ เขาเรียกว่ายังไงเดีย ช่างมันเถอะ <laughs> จำไม่ได้แล้วว่า rate แปลว่าอะไร เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ช่างมันเถอะ draw cursor นะฮะก็คือจะให้ถ่าย cursor เมาส์หรือเปล่า อย่างเช่นถ้าผมติ๊กออกเนี่ย ก็เวลาถ่ายเนี่ย cursor เมาส์เนี่ย เห็นไหม มันจะไม่มีฮะ มันจะหายไปเลย ส่วน pre-recording buffer size ฮะ อันนี้ไม่รู้อ่ะ <laughs> งงเหมือนกัน Mix audio in one track นะฮะสำหรับคนที่มั่นใจว่าไมค์ตัวเองดังนะฮะ แล้วไม่ต้องตัดต่ออะไรอีกต่อไปแล้วก็กดไป มันจะทำให้ตัวไฟล์ video เสียงฮะ มันครอบคลุมไปเลย เป็นไฟล์เดียวเลย ส่วนอันนี้ไว้ audio in spectator file ก็คือทำให้ไฟล์เสียงเนี่ย มันแยกออกเป็น 2 เสียงฮะ Force microphone mono ฮะก็คือจะทำให้ตัวไมโครโฟนนะฮะเป็นเสียงแบบ mono บางคนอาจจะงงนะฮะ mono กับสตูดิโอต่างกันยังไง mono นะฮะ เวลาเราใช้เนี่ย มันจะแยกไฟล์ออกมาเป็น 2 ไฟล์ก็คือเป็นไฟล์เสียงฝั่งซ้ายกับไฟล์เสียงฝั่งขวาฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นสตูดิโอเนี่ยมันจะรวมให้ 2 อันเลยแล้วเสียงจะดังทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ mono มันจะดังแค่เฉพาะด้านนะ ต่อไปก็ audio source นะฮะ อันนี้จะมีเป็นการปรับว่าจะให้ รับเสียงจากตรงไหนมั่ง แล้วมี push to talk ก็คือกดเพื่อพูดนะ แล้ว ตรงนี้สามารถปรับได้ด้วยนะว่าจะให้เสียงดังเท่าไหร่อะไรงี้ อย่างเช่นไมโครโฟนผมไม่ดังแล้วผมขี้เกียจตัดต่อผมก็ ทำให้ speaker เสียงลดลงฮะ นั่นแหละ มันจะ ไอ้นี่ออกมาแล้วมันจะนั่นแหละ <laughs> พอเวลาทำออกมาถ้าเกิดว่าเป็น Mix Audio in One Track อะฮะ เสียงตัวอันเนี้ยมันจะเบากว่าไมโครโฟนนะทำให้มันได้ยินเสียงไมโครโฟนของเราฮะ Streaming ฮะ ยังไม่แน่ใจฮะว่ามันใช้ยังไง ผมเคยลองใช้ดูแล้วนะ แต่มันก็ใช้ไม่ได้ งงเหมือนกัน ใครรู้ก็ตอบทีฮะ บอกที ส่วน Screenshot ฮะ ก็คือ ถ่ายภาพฮะ Image Format ฮะ ก็จะให้เลือกไฟล์ฮะ BMP JPG แล้วก็ PNG ฮะ Screenshot Interpolation FPS Back Color งงว่ะ ช่างมัน อันนี้ก็ไม่รู้อะไม่เคยใช้ อันนี้ให้ถ่าย cursor เมาส์หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นถ่ายแบบ auto แบบจับเวลา plugin นะฮะก็คือเป็น plugin ต่างๆนะฮะ อย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ ตาม video ที่ดูกันนะ เห็นไหมไอ้ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายตรงเนี้ย นี่แหละมันเป็น plugin นะ แสดงตัว CPU ตัวที่ให้ดูว่าเราอัดไปแล้วกี่เมก แล้วก็แสดงค่า FPS ฮะ เนี่ยแหละ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเวลา นั่นแหละ เนี่ย มันจะมี plugin มาให้อะ แล้วก็ โฟลเดอร์ฮะ ก็คือโฟลเดอร์ที่เซฟ จะเซฟเอาไว้ฮะ โปรไฟล์ฮะ เราสามารถเซตค่าโปรไฟล์ได้นะฮะว่า แบบโปรไฟล์อันนี้เอาไว้ทำอันนี้ โปรไฟล์อันนู้นเอาไว้ทำอันนู้นอะไรเงี้ยฮะ อย่างเช่นแบบ จะถ่าย แล้วแบบเซตค่านู่นนี่นั่น แล้วแบบจะไปถ่ายอีกอันนึง แล้วแบบ ค่ามันต้องการอีกแบบนึงฮะ ก็ให้ add profile ไปฮะ มันก็จะมีโปรไฟล์อีกอันให้ อันนี้จะเป็นการเข้าเว็บไปที่เว็บของ PlayClaw นะฮะ ส่วนอันนี้ blacklist ก็คือ ไม่ให้เราอัดนะ <laughs> น่าจะใช่นะ ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยใช้อ่ะ General Setting นะฮะ อันนี้เป็นภาษาที่จะใช้ฮะ ส่วนอันนี้เป็น เวลากดปุ๊บ เวลาเราถ่ายปั๊บ แล้วมันจะเด้งไปตรงนี้เลยฮะ มันจะไม่ขึ้นตรงนี้ฮะ มันจะเด้งไปตรงนี้เลย เนี่ย ตรงนี้จะหายไปเลย Minimize to system tray อันนี้ไม่รู้อะ Start Minimize คือตอน start มาตอน อันนี้ Start with Windows ก็คือให้เปิดมาพร้อมกับ Windows ส่วนอันนี้ก็คือตอนเปิดมาให้เปิดมาแบบย่อฮะ ก็เปิดมาตรงเนี้ย ฮะ ก็คงเท่านี้แหละฮะ อธิบายทั้งหมด ของ Play Claw 5 นะฮะ อันนี้เป็นเวอร์ชันของ Steam นะฮะ ส่วนใครที่ซื้อแบบแยกก็ไม่รู้สินะ <laughs> โอเคนะ ถ้างั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย